วันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกา ณ สมาคมคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ ตำบลตาลเดี่ยว อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ นายอัครเดช ทองใจสด นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ มอบหมายให้นายคณิทิพย์ บุญญเกต รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานเปิดงานวันคนพิการสากลจังหวัดเพชรบูรณ์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีนายสมเกียรติ คำโสม นายกสมาคมคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดโครงการ ซึ่งจัดขึ้นเพื่อให้คนพิการได้รับความรู้ข้อมูลข่าวสาร และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกัน อีกทั้งยังมีการส่งเสริมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในเรื่องของการส่งเสริมและสนับสนุนจากกองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดเพชรบูรณ์ การเข้าถึงสิทธิและประโยชน์ของผู้พิการ จากศูนย์บริการคนพิการ รวมถึงการส่งเสริมสุขภาพและการฟื้นฟูสมรรถภาพร่างกาย สำหรับกิจกรรมในครั้งนี้ มีสมาชิกสมาคมคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์เข้าร่วมงานกว่า สี่ร้อย คน พร้อมทั้งยังมีการให้บริการตัดผม และการซ่อมแซมบำรุงอุปกรณ์เครื่องช่วยคนพิการอีกด้วย โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดเพชรบูรณ์ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและศักยภาพของคนพิการจังหวัดเพชรบูรณ์ จึงได้สนับสนุนงบประมาณสำหรับการดำเนินงานในครั้งนี้